ไม่รอ
สำบายดีพี่น้อง
ตัวเล็กๆ
นั่นไง
ทีมทีมงาน
รอรอ
ทอเจ็ดประจันบาน
เมียบ้านระวังนะ
อันนี้อันนี้ลูกสาว
ลูกสาวอ่ะเออ
มีสองคน
ตำรวจเมียเยอะอยู่แล้ว
ฮ่า
แล้วแต่เขาละ
เหมือนป๋าไหมล่ะ
ไม่รู้ก็ไม่รู้
ป๋าเจ็ดประจันบาน
ก็พูดแค่นี้
พูดไปพูดมาเข้าตัวแล้ว
ไปที่เราไปรออยู่ตรง
ชื่อชื่ออะไร
อัศดาวุฒิปะ
อัศดาวุฒิ
อัศดาวุฒิวงศ์ซอง
ฝากป๋าดูแลหลานด้วยเด้อ
ไม่รู้เขาอยู่ตรงไหนอะดิ
นี่ผมการ
นี่ตอนไปรับใบประกาศเขา
อัศดาวุฒิ
อัศดาวุฒิวงศ์ซอง
สิบตีสิบตี ได้ได้เจ๋วเจ๋ว
ก็น่าจะ แกจะบอกจะเร่งในร้อยให้มันได้
เออ
คงเหรอคง
ให้สอบในร้อยได้นะ
คง
ดูหนังสือไปเรื่อย
วง มอแหวนงอ
บอดูหนังสือไปเรื่อยนะอย่าหยุดนะ
แต่ว่าลูกสาวนี่จะให้ลองสอบตำรวจดูปีนี้
เออลองดู
จบม หกแล้ว
จบมหก
กำลังติวอยู่ตอนนี้
อายุเท่าไหร่
สิบ จบเพิ่งจบมหกว่าแต่ว่าตอนนี้สอบเข้านิติศาสตร์มมส
ไปเรียนมาสท
มมสครับมหาวิทยาลัยมหาสารคาม
อ๋อมหาสารคาม
บอกเขาว่าอย่าหยุดดูหนังสือต้องสอบในร้อยได้เหมือนกันนะ
ครับ
ก็เรียนไปด้วยเป็นตำรวจด้วยก็เรียนด้วยได้ จบนี้ศาสตร์ดีหมาไม่ก็กัด
ฝากหลานชายด้วยเผื่อมันผ่านไปผ่านมา
ดูหนังสือเรื่อยเดี๋ยวสอบไปร้อยได้
ครับ
รูปหน้าตาหล่อด้วยเดี๋ยว
ได้
เมียบ้านไปยี่
มึงอ่ะ
ข้าวหล่อเหมือนพ่อไง
เป็นประธานประธานรุ่น
โอ้เรียนคนเรียนมาเรียนดี
รุ่นด้วย
เรียนมาเรียนดี
เดี๋ยวคนนี้เทนะคนนี้เท
ปาศัก
นี่
ปาศักสิบสาม
นี่
อาจารย์ที่สาม
ครับ
จบสาลี
ตามสระบุรี
เออป่าสักสิบสามเนี่ย
เป็นเป็นเป็นประธานกองร้อยร้อยสาม
อ๋อ
โอ้เก่ง
ที่ว่าที่ว่าอยู่บ้านข่อยเนี่ยเหรอ
ครับ
อืม
ท่อนหนึ่งเลยท่อนหนึ่ง
จบโรงเรียนสาลี
ฝากด้วยตัวเล็กๆตัวเล็กๆตอนนี้อยากฝันอยากจะ อยากจะไปฝึกอยู่นรินทราช
โอ้เข้าหน่วยเลยเหรอ
อยากจะเข้าป้ามีที่ฝากไหม ฝากหลานชายหน่อย
ไม่ไม่ดีนะเขาว่าไม่ดีนะ
ของกองปราบ
ไม่อยากแกอยากไปฝึกเอาเหรียญ
หนักนะหนักนะ
มันบ้ากำลัง
ลินทราชเขาได้เลยเขารับสมัครเลย
ชื่อเล่นชื่ออะไร
มันของกองปราบ
จะเจ้า
จันเจ้า
ครับ
เขาสมัครเลยพวกนี้สมัครเขานั่นเขาเอาแล้ว แหมมันไม่มีขยะ
บอกอย่าไปดูหนังสืออ่านหนังสือบอกไปร้อนก่อนดีกว่าค่อยไปนะ
น้องป๋าเนาะ
อยากไป
อย่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
อยากล่าเหรียญว่างั้น
มันหนักมันหนัก
เพราะเพื่อนแกน่ะอยู่อยู่ทหารเรือตอนนี้จบซิลแล้ว ลงลงไปช่วย
บอกว่าให้สอบในร้อยก็ได้ในร้อยได้ค่อยไปบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอ่านหนังสือก่อนนะบอกงั้น
อายุยังน้อยอยู่
เอออายุน้อยอยู่อย่ารีบไปอย่ารีบไปไม่ได้ผลไม่ได้ผล ดูหนังสือก่อน
อยากฝึกพลังเงิน
อ่าไม่ต้อง
แล้วล่าสุดเขาอะไรเขาเขาไปต่อยมวยกันนะมวยตำรวจ
อ่ะให้ได้ร้อยก่อน
อยากจะไปกับเขา
ให้ได้ร้อยก่อนเขาไปทำอะไรก็ได้
ชกมวยด้วย
มันก็เปลี่ยนมวยของมันภาษามันละป้าแต่มันไม่ได้นั่นของมันหรอกแต่มันชอบ
เดี๋ยวมัวไปทำอย่างอื่นหนังสือไม่ได้ดูไหมสอบได้ร้อยไม่ได้ยุ่งอีกอะ
จ้า
อย่าเพิ่งเอาได้ร้อยได้แล้วเขาไปทำอย่างอื่น
เอ้าเป็นมวยเป็นได้เป็นแชมป์โลกแล้วเขาก็ต้องให้มันเป็นอ่ะ
โอ้โหไปหวังแชมป์โลกบ้าเลย
เหมือนเนี่ยผมไม่ได้โม้
มัน มันบ้ากำลังเฉยๆป้า
บ้าพลังผู้ชายผมบ้าพลังเฉย
เหรอ
บอกได้ได้ร้อยก่อนก็ว่ากันไหม
เออ
ไม่ได้อย่าอย่าเพิ่งมาคิดอะไร
พ่อพ่อมีที่ฝากให้ผมผมอยากไปมันต้องมี
แล้วก็ไม่ไปไหน
เด็กมันไม่เคยไม่รู้ไง
อืม
ไม่รู้จับทางไหนถูกอะ
อืม
ผู้ใหญ่ต้องแนะนำเขาอะไรก็ได้ที่ที่อยากทำแต่ให้ได้ในร้อยซะก่อนค่อยไปเพราะเราเขาเรียนดีอยู่แล้ว
ลูกชายผมติดตัวสำรองนะป้าตอนตอน
เออนั่นแหละ
แต่ไม่ไม่เคยอ่านหนังสือ
สอบร้อยซะก่อนให้ได้ร้อยก่อนค่อยไปไม่สาย
ไม่เคยอ่านหนังสือแต่ว่าไปสอบติดตัวสำรองแต่ไปอยู่ที่นั่นเขาบอกว่า
ไม่สาย ได้ร้อยแล้วแจ๋วไปไปได้รอดตลอดได้ได้ร้อยก่อน
เมียเยอะน้อย
เออ
อ่าแม่เออ
นี่ ตำรวจพูดเหมือนกันหลายคนแล้ว
อ่า
ลูกผมนี่ปวดหัว
ลูกมันก็พันโทแล้วเนี่ยปวดหัวทุกวันเปลี่ยนเมียไม่หยุดเปลี่ยนแต่เมียหีแม่ไม่ไหว
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ แต่รถรถเขาไม่ให้จอดฝั่งนี้
ไปหับเหล้าเถอะนี่นี่ไปหับเหล้าไปหับเหล้าโอ้ยนี่มามาสิน่าจะมาจากมาเขามา มาคำยุทธคำยุทธมา
ได้ว่าที่อาบน้ำไปอีกสามสิบนาทีได้เนี่ยเฮ้ย
เอฟซีเอาเครื่องดื่มมาให้ เอิ้นแล้ว
นี่นี่ทางนี้ทางนี้
เอาคือปิดเถอะไปได้ปะมาได้ปะน่ะ
ต้องรอด
รอดอยู่บ่
ได้ไหม
ไปไปฮับเหล้า
เดินอ้อมมาคราวนี้อ้อมมา
เออ
เอออ้อมได้ไหม
จับจับจับ
รอดไม่ได้ รอดไม่ได้เออแบกมาอันนี้ไปฝากใครฝากใครจะได้แบกไปส่งให้
ฝากลูกสาว
ฝากลูกสาวอ๋อเดี๋ยวลูกสาวเข้ามาทางนี้
ตอนแรกตอนแรกผมคิดว่าวันที่สี่ไปเล่นอยู่ปากทางร้านร้านปักเอื้อ แล้วคราวนี้เขาย้ายไปกทมพรุ่งนี้
จ้า
พ่อพ่อ
สวัสดีครับ นึกว่ามาจากวัดเส้าหลินเนี่ย
เล่นทั้งทั้งหอบเลยผม
โยกก็ออกออกความยามหมดครับคันว่าคันว่าเดียวไม่ได้ก็ออกความยามครับสวัสดีครับ
เอาไปใส่ละเท่า
พี่มาถ่าทั้งพี่เขาเถอะ
เอาไปเอาไปให้เล่าสันถ้าเราไปสัน
เวลามาแล้ววะ
นี่เดี๋ยวเพิ่นก็สิมานี่กันละนี่อ้ายมาหาลูกสาวกันละนี่เอาไปตั้งให้ล่าไว้หันละเท้า
นี่คือบรรยากาศด้านหลังเวทีนะครับพี่น้องครับ
ใครมา พี่เอ้า พวกอ่ะอ๋อ เหี้ยบี้ ป๋าบี้ เมื่อคืนยังไม่เห็นลงเลยอาอิดเมื่อคืนยังไม่เห็นลงลายเลย
ไม่รู้ลายอะไรกูไม่รู้อ่ะ
ลายที่มันถ่ายเราเมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยวมึงก็ถามเขาก็ได้นะ
น้องเจอ
มึงจะทำยังไง
จอมเด้อ
เฮ้ยอย่าไปแค่พันเดี๋ยวมันไม่เสร็จ
วันเดียว
เขาสาย
ถึงไหนถึงกันครับ
ถึงไหนถึงกัน
ประจันบาน
บ้านกำนันก็ไป
บ้านผู้ใหญ่ไม่ไปนะ
เกษียณ
ผู้ใหญ่ก็ไป
เกษียณก็มีความสุขไป
ก็มีความสุขอย่างนี้แหละ
ไปเกษียณ
ตรงไหนที่ไปแล้วมีความสุขไปหมดแล้วเนาะป๋าเนาะ
ตามทุกวัน ตามทุกวัน ตามทุกวันแหละ
เดี๋ยวตุ้ยตุ้ยเดี๋ยวกินยังเลย
คอนโดก็เริ่มขึ้นแล้ว
แค่วันเดียวกิน
ก็จะอาบที่นี่หรือจะไปอาบที่นู่น
น้ำก็ให้มาได้ยังสิไปอาบ
เวทีเนี่ยตั้งสามชั่วโมงเสร็จทันทีผมเคยจับเวลา
ถ้าครับถ้าเร่งจริงๆก็สามชั่วโมงเสร็จ
เออเหลือเชื่อเลยนะโยมสามชั่วโมงเสร็จแล้วนะเวที
แต่ว่าถ้าถ้าไม่รีบก็ไปเรื่อย
มาแล้วมาแล้ว